หายหมดเลยเนาะหมดแรงใช่ไหมไหนเมื่อเช้าใครบ้างที่ไปปปช ไป ฮะ อะไรนะ เหรอ เฮ้ยตอนเช้าไปปปชไม่ใช่เหรอ อ๋อไปกระทรวงการคลังเหรอ เฮ้ย อ่ะไปไหนก็ไปเหอะ เมื่อเช้าดูอยู่ดูดูเขาไลฟ์สดนะนะคะ ก็ ก็ก็ดีแต่คนไปเยอะมากเลยเวลาไปอย่างนี้แสดงว่าไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆเวลามีรายการต้องไปอย่างนี้เห็นคนเต็มเลยนะคะ มันใช่ไหม ชอบอะสิ ไม่หลับไม่นอนกลับมานอนกันใช่ไหม แล้วก็หายไปบ้างแล้วถ้าวันไหนนัดไปใหม่ก็จะไปกันเต็มเลยอย่างเนี้ยเมื่อวานเห็นเมื่อเช้าเห็นแล้วโหสุดยอดเลย นะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ตกใจกันเหรอที่นั่นน่ะที่กระทรวงการคลัง ฮะ อ๋อล็อกกุญแจอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปสั่งสอนซะหน่อย อะไรประชาชนไปเนี่ยคุณอยู่อย่างนี้นะเงินเดือนคุณแล้วก็ตึกอาคารทั้งหลายน่ะเงินภาษีพี่น้องประชาชนทั้งนั้นประชาชนไปหาประชาชนไปเยี่ยมล็อกประตูได้ยังไงห้องน้ำก็เข้าไม่ได้เหรอ ไปห้องน้ำเข้าไม่ได้ไม่ต้องห่วงปล่อยมันแถวนั้นแหละ ก็ให้มันรู้ไปว่าไม่ให้เราเข้าห้องน้ำ ไม่กล้าอีกใช่ไหม นั่งเลยกลับหลังหันเอาหลังชนกันเคยไหมโต้ดิฉันเคยบ่อยเวลาไปดูหนังกลางแปลงสมัยเป็นเด็กๆอ่ะ เวลาไปหลายคนหันหลังชนกันเลยไม่อย่ามองกัน ทีหลังเอาอย่างนี้นะคะ ถ้าตำรวจจะมาจับใครเขาจะมาไล่บอกว่ามันสกปรกบอกเลยอาจารย์ปุ๊บอก ถ้าเขาถามอาจารย์ปุ๊อยู่ไหนไม่ได้มายุอย่างเดียว โอ้นี่นะมีพี่ปองมาสักคนหนึ่งเนี่ยท่านน่ะรู้เรื่องทั้งหมดเลยว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง แล้วนอกจากเล่าให้ฟังแล้วยังมีสีสันอีกต่างหาก เดี๋ยวเห็นคุณปองมาโหดีใจดีแล้วดีแล้วบรรยากาศอย่างเงี้ยจะได้ดีให้แต่อย่างเรามาพูดเนี่ย มันมันไม่สนุกเนาะมันไม่มัน มีมีโพยมา เมื่อก่อนไม่มีนะเดี๋ยวนี้ต้องมีโพยมันมีเรื่องเยอะแล้วก็มีทุกวันเลยมีเรื่องทุกวันเลยนะคะ ที่จริงเนี่ยตอนแรกเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องอภิปรายไม่ไว้ไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย เขาก็กะว่าเขาจะอภิปรายหลายคนนะคะ พอตอนหลังมาก็จะมีพวกเรานี่แหละ ดิฉันฟังเนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย เป็นคนเวลาพูดแล้วก็จะบอกว่าล็อกเป้าคนเดียวเลยเอานายกคนเดียวไม่ต้องกระจาย เพราะถึงเวลาเนี่ยนะคะเราล็อกเป้านายกเนี่ยต้องคุมทุกกระทรวงอยู่แล้วแล้วอภิปรายนายกก็อภิปรายได้ทุกกระทรวง ถ้าอภิปรายกระทรวงไหนรัฐมนตรีกระทรวงนั้นถึงจะลุกมาช่วยช่วยตอบได้ ถ้าไม่พาดพิงช่วยตอบไม่ได้นะคะ แต่ถ้าพาดพิงพ่อพ่อพ่อเข้ามาช่วยตอบไม่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นสสทั้งหลายต้องพาดพิงพ่อเยอะๆจะได้เข้าเขาบอกว่าพาดพิงคนนอกไม่ได้แต่ที่ฉันอ่านให้ฟังแล้วเมื่อคืนเนี้ยไอ้ที่ญัตติเขาเสนอเข้าไปเนี่ยก็พูดถึงพ่อมาก้าวไกลมาอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นในญัตตินั้นที่เขียนก็แปลว่าอภิปรายได้พาดพิงได้ พี่น้องก็รอฟังวันที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ น่าจะมันเหมือนกันเนาะ ดิฉันขึ้นมาเนี่ยพูดทุกวันเลยถึงรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเขาหาว่าเขาหาว่านะคะ เกษตรกรเป็นภาระของประเทศชาติ แล้วก็บอกว่าเป็นภาระได้ไงทุกอย่างเนี่ยเราอยู่ได้งั้นจะเรียกว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเหรอ เกษตรกรเนี่ย เป็นกระดูกสันหลังของชาติชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ มาวันนี้เอาอีกแล้วพี่น้องตอบกระทู้ในสภา ข้าวราคาตกก็ไปปลูกกล้วยแทนสิ พี่น้องเอากล้วยไปให้มันเออไม่ใช่มันให้เขาหน่อยนะ เอากล้วยไปให้เขาหน่อยบอกไม่ต้องกินข้าวกินกล้วยแทนข้าวกันละกัน เป็นรัฐมนตรีเนี่ย โอ้ฉลาดน่าดูเลยมิน่าเขาถึงให้เป็นรัฐมนตรี ขายของไม่ได้กระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ขายของ ขายของไม่ได้มาบอกให้เราเปลี่ยน ขายของไม่ได้ด่าเกษตรกร บอกว่า เป็นภาระของประเทศ พี่น้อง ทุกรัฐบาลมาเนี่ยก็ต้องมีเนี่ยกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ค้าขายขายของขายสินค้าการเกษตรไปทั่วโลกไปนี่เพื่อไปขายของไปขายข้าวขายมันขายทุกอย่าง ปรากฏว่าพอมาถึงรัฐบาลนี้พี่น้องต่อไประวังไม่มีข้าวกินทุกคนไปปลูกข้าวกินเองก็แล้วกัน เพราะเขาจะให้เกษตรกรไปปลูกกล้วยแทนข้าว ปลูกเป็นไหมล่ะ ไม่ใช่เลยหรอกหน้ากระทรวงเกษตรเนี่ยพี่น้องมากันเต็มเลยเพราะข้าวมันไม่เป็นราคา ข้าวมันราคาตก สมัยต้องถามว่าตอนนี้เนี่ยเขาช่วยชาวนาอย่างไร สมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยสมัยพรรคประชาธิปัตย์เขาใช้ประกันรายได้ไม่ใช่ประกันราคานะคะประกันรายได้ ถ้าบอกว่าเกวียนหนึ่งจะต้องได้หมื่นห้า ตลาดราคาเท่าไหร่ก็ตามไอ้ส่วนต่างเนี่ยที่ไม่ถึงหมื่นสมมติว่าตลาดได้หมื่นหนึ่งอีกห้าพันเนี่ยรัฐบาลจ่ายให้ก็คือประกันรายได้ยังไงยังไงคุณก็ได้ราคาหมื่นสองหมื่นห้าที่ประกาศเอาไว้ประกาศตามอะไรก็ตามต้นทุนการผลิตบวกราคาตลาดแล้วเท่าไหร่จะอยู่ได้ พอถึงเวลามาไม่ต้องถามเลยคุณคุณผลิตข้าวได้กี่ตัน แล้วเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีให้เลยถึงวันมาประกาศเลยว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะพี่น้องไปดูเลยหน้าธกสเนี่ยเกษตรกรพี่น้องเราเนี่ยเข้าแถวยาวเหยียดเลย เรียนเคยไปถามพวกคุณมาทำไมบอกมาเอาเงินเงินใครเงินฉันนี่แหละเห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นคนทำเองข้าวอ่ะเงินฉันไม่ใช่เงินใคร ถ้าเป็นเงินที่รัฐบาลว่าจะให้ก็ยังต้องบอกว่ารัฐบาลให้ ให้เท่าไหร่เนี่ยรอเงินหมื่นอยู่ไหนใครได้เงินหมื่นแล้วบ้าง ยังอีกเหรอเขาให้ไปสองรอบแล้วนะคะ ไม่รับใช่ไหม ไม่รับเด็ดขาดโอ้สุดยอดเดี๋ยวเจอกันหลังเวทีเจอกันหลังเวที สุดยอด ขึ้นเวทีมาหน่อยไหม เสียงดังน่าดูเลยขึ้นเวทีมาก็ได้นะคะจะได้พูดกับพี่น้องว่าคิดอย่างไร พี่น้องที่เคารพ ตะกี้เนี่ยคุณอัญชลีก็พูดไปแล้วว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีการประชุมเพราะว่ามันมีการร้องเรียน ไหนใครใครติดตามเรื่องการเลือกตั้งสวมั่งมีเรื่องร้องเรียนว่า เลือกสวหัวกันหัวไหม รู้ไหมว่าหัว ใครดูก็รู้พี่น้อง แล้วก็มีโพยออกมาเนี่ยเรายิ่งตอนนี้โพยมันค่อยๆออกมานะคะ ใบหนึ่งเนี่ยสมมุติมีสักสิบเลข เหมือนกันเลยตั้งหลายๆใบ ก็แปลว่าให้คุณถือเข้าไปเลย แล้วมันมีเหรอลงเลือกลงสมัครสว ลงเพื่อไม่เลือกตัวเองอ่ะ คนสมัครมันต้องอยากเป็นใช่ไหม ไอ้นี่เนี่ยถ้าไม่ใช่จ้างลงคุณก็ต้องอยากเป็น เพราะฉะนั้นก็จะสั่งเลยเขียนโพยให้ด้วยรอบแรกให้เลือกเบอร์อะไร เมื่อเข้าไปในรอบสองระดับอำเภอเหลือเบอร์อะไรมั่งให้เลือกเบอร์อะไรสุดท้ายมาเนี่ยก็จะได้ออกมาเนี่ยเขาถึงได้บอกไงมีมีสวสีเหลืองมีสวสีน้ำเงินสีอะไรมากที่สุดคือสีน้ำเงินขอโทษนะคะพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์ของดิฉัน ไม่มีสวแม้แต่คนเดียว ไม่มีเลย มากที่สุดคือบุรีรัมย์ มีมากที่สุดได้มากที่สุดสิบกว่าคน สิบเท่าไหร่ไม่รู้ไม่อยากจำ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วมันก็มีเรื่องร้องเรียนที่จริงมันชัดมากเลยมีแม้กระทั่งโพยพอเขาเขียนให้ ตอนนี้ก็เริ่มบอกแล้วคนที่คนที่ไปเลือกเนี่ยบอกว่า กกต.บอกว่าถือโพยกระดาษเข้าไปตอนเลือกก็ได้ ประเทศไหนอ่ะ เรานี่เรียนหนังสือเวลาสอบเรายังลอกไม่ได้เลยข้อสอบไอ้นี่มันยิ่งกว่าข้อสอบอีก เขาบอกว่ากกต.อนุญาตให้ถือโพยเข้าไปได้ ต้องถือเพราะว่าเวลาเลือกมันจะได้ไม่ผิดไง รับเข้ามาแล้วว่าจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ เนี่ยขนาดน้องอาจารย์มาลีรัตน์น้องชายอาจารย์มาลีรัตน์ลงที่สกลนครก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ไปหัวไม่ได้อยู่ในบัญชีหัวให้เลือก ประเภทลง ลงเองลงปกติอย่างเราเนี่ยยากมาก เพราะเขาจัดการกันไปเลย มันก็จะต้องแบ่งเป็นอาชีพอาชีพมีอาชีพหมออาชีพนักท่องเที่ยวอาชีพเกษตรก็ต้องอยู่ในอาชีพนั้นไม่ต่ำกว่าสิบปีอสมยังลงแข่งกับหมอชนะหมอนะพี่น้อง ในขณะที่กลุ่มนั้นเขาเรียกกลุ่มหมอนะ ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาเก่ง แต่บางคนเนี่ยเพิ่งเป็นไปสมัครอสมแล้วก็เอาสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยไปไปลง ยามเราไม่ได้ว่ายามไม่ดีแต่ว่าเป็นยาม ไปลง ไปเลือกไปได้ในไปเลือกในตำแหน่งในกลุ่มของนักท่องเที่ยว ยามไปไหนไม่ได้เลยแล้วคุณเป็นนักท่องเที่ยวได้ยังไง เพราะฉะนั้นทำสารพัดแล้วกกต.ก็ไม่ทำอะไรจำได้ไหมดิฉันเคยพูดเสมอเมื่อก่อนเนี่ยมีการเลือกตั้งหรือมีการคุยอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ดิฉันขึ้นมาบนเวทีดิฉันต้องพูดทุกครั้ง มีกกต.ไว้ทำไม มีกกตไว้ทำไม ถ้าคุณทำนะ มีคนร้องมา แล้วถ้าคุณจัดการดูแลแล้วตามไม่ทันเขาทำไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไร แต่นี่คุณไม่ทำอะไรเลย แล้วก็เหมือนเลือกสสเหมือนกัน ขนาดเขาร้องกันนะคะ มันต้องโดนใบแดงก็บอกว่า เดี๋ยวปล่อยไปก่อนแล้วไปสอยทีหลัง สอยที่ไหนอ่ะสองปีแล้วไม่เห็นสอยสักตัว เอ้ยไอ้สักคนเลย ถึงได้ถามไงมีกกตไว้ทำไม ไม่มีดีกว่า อ๋อมีแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเงินเดือนก็เยอะนะ แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็โอ้โห มีอิทธิพลมีมีผลประโยชน์มากในการเลือกตั้ง มีสิทธิ์มีเสียงจัดการได้ทุกอย่าง แต่ไม่จัดการ บ้านเราเนี่ยมัน มันชักจะไม่ไหวแล้วนะพี่น้อง มันชักจะไม่ไหวแล้ว มันมันเกินไปแล้วนะคะ แล้วท่านดูสิเราเคยพูดดิฉันเคยบอกว่าเจ็บปวดมากแต่เมื่อก่อนเนี่ยมีนโยบายรัฐบาลมีนโยบายจะให้ต่างชาติเนี่ยมาซื้อคอนโดได้ เอ่อ มาซื้อคอนโดเช่าคอนโดได้สี่สิบเก้าปี โอ้พวกเราคัดค้านแทบตายเลย เดี๋ยวนี้ได้กี่ปี เก้าสิบปี แล้วปัญหาคืออะไรช่วงเนี้ยแล้วเก้าสิบปีถามว่าใครได้ประโยชน์นายกคนที่แล้วไง เขาทำคอนโดเขาทำบ้านขายเพราะฉะนั้นให้เช่าเก้าสิบปีเนี่ยนะคะต่างชาติมาซื้อซื้อได้เยอะเลยแล้วตอนนี้เนี่ยปัญหาคืออะไร เมื่อต่างชาติเขาซื้อเขาไม่ได้อยู่จริงเขาก็ปล่อยเช่า ปล่อยเช่าไม่ได้เช่าเป็นรายเดือนนะพี่น้องเราเช่าบ้านเราต้องเช่าเป็นเดือนอันนี้เช่ารายวัน ท่านได้ข่าวไหมโอ้คนบ่นโวยวายกันน่าดูเลย รายวันเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งเสียงดังทั้งสกปรกเลอะเทอะแล้วคนที่อยู่จริงๆคนไทยเจ้าของบ้านที่อยู่จริงๆน่ะมันอยู่จะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วใครก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขา ประกาศนะคะโตโยต้ายาริส ทะเบียนกรุงเทพสเสือทอทหารห้าเก้าสองเจ็ดกรุณาช่วยเลื่อนรถด้วยครับ ด้วยค่ะ ดิฉันไม่พูดครับ นะคะสทกรุงเทพสท ห้าเก้าสองเจ็ดค่ะ เชิญนะคะ กรุณาเลื่อนรถด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนท่านทั้งหลายเหมือนกันว่าตอนนี้นี่ปัญหาที่ท่านฟังทุกวันเลยปัญหา ที่เขาเช่าคอนโดรายวันน่ะ คนที่เป็นเจ้าของใกล้ๆในบริเวณห้องแถวๆนั้นเนี่ยเขามีปัญหามากเลยเพราะคนมาอยู่รายวันเนี่ยเขาไม่ต้องเดือดร้อนแล้วเขาไม่ต้องระมัดระวังทั้งเสียงดังทั้งทำสกปรก แล้วถ้าเราอยู่ประจำเนี่ยแล้วอยู่คอนโดแล้วคอนโดแพงด้วยนะดิฉันก็ไม่มีปัญญาไปซื้อ แล้วเวลาเขาอยู่ก็เห็นแล้วคนก็เสียงดังปึ้งปังปึ้งปังแล้วสกปรกโสโครกทำอะไรไม่ระมัดระวังเขาเช่ารายวันแล้วก็ก็ไปไง แล้วใครจะมาทำความสะอาด เขาเรียกว่าส่วนกลางเนี่ยของคอนโดก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาทำได้ถูกใจเราต่อให้เราดูแลแค่ไหนพวกรอบๆเนี่ยก็มีปัญหาเพราะ ก็ต้องเรียนว่าแล้วพอให้ต่างด้าวเช่าเขาก็ให้พวกต่างด้าวด้วยกันนั่นแหละ เช่ารายวันเขาก็ไม่ต้องดูแลเพราะของเขาเขามีไว้ให้เช่าก็ไม่ใช่มีไว้อยู่อย่างเรามันก็ต้องบอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยหาเงินอย่างเดียวหาประโยชน์อย่างเดียวแล้วนายกคนที่แล้วนี่ยิ่งโอ้ยสร้างบ้านให้เขาเช่าสร้างคอนโดให้เขาเช่าเอาผลประโยชน์อย่างเดียวเลยดีแล้วที่ออกไปไม่ได้เป็นนายกต่อถ้าเป็นต่อเนี่ยจะทำอะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เออตะกี้คุณปองพูดแล้วเรื่อง ดี เอส ไอ รับไอ้คดีเนี่ยคดีหัว เลือกสวเนี่ยคดีหัวแต่ว่า รับเข้ามาพิจารณาแต่ไม่ใช่เรื่องหัวแต่เป็นเรื่องการฟอกเงิน แต่ก็ใช้เงินเยอะนะคะ พอได้เงินเยอะเนี่ยตอนนี้เนี่ย พวกเจ้าของเงินเนี่ย เอาเริ่มเอาเงินคืนแล้ว สวหนึ่งคน จะมีผู้ช่วยสว ได้ห้าคน เงินเดือนคนละหมื่นห้า แล้วก็มีผู้ ผู้เชี่ยวชาญได้สองคนก็หมื่นห้าคนละหมื่นห้าแล้วมีที่ปรึกษาหนึ่งคนสองหมื่น รวมแล้วแปดคน ตอนนี้เนี่ยสวที่มาในเครือข่ายเขาเนี่ยที่เขาจัดการแล้วก็ให้ให้ลงคะแนนที่เขาล็อกกันเอาไว้เนี่ยแล้วได้มาเนี่ยพวกสวพวกนี้เนี่ย นายทุนน่ะ นายใหญ่เออไม่ใช่นายใหญ่นายเขานั่นแหละพรรคเขาเนี่ยที่จัดการเรื่องนี้เนี่ย หนึ่งคนมีผู้ช่วยได้แปดคนแต่ เจ้าของพรรคนะเจ้าของเงิน ยึดเอาไว้ ห้ายึดเอาไว้หกให้เจ้าตัวเนี่ยมีผู้ช่วยสวใช้แค่สองคน นอกนั้นเนี่ย พรรคยึดไปหมดเลย เอาเงินไปไง เอาเงินไปเซ็นมาแล้วก็เอาเงินไปไว้เอาไว้ใช้ครั้งต่อไป พวกนี้เขาทำกันอย่างนี้พี่น้องไม่ได้ทำตรงไปตรงมาเลยเดินถามเดินถามบอกว่าใครเป็นผู้ช่วยคุณเวลาเจอสวผู้ช่วยคุณเนี่ยเป็นใครเขาบอกอาจารย์เหลือแค่สองคนพรรคเอาไปแล้วหก แทนที่จะให้เขาต้องใช้คนเยอะหน่อยเพราะว่าที่จริงก็บอกว่าสสสวเนี่ยมีผู้ช่วยหลายคนเนี่ยเพื่อที่จะให้สสวเราเนี่ยมันไม่มั่ว ให้ฉลาดหน่อยจะอภิปรายจะทำงานอะไรศึกษาเรื่องอะไรมีคนช่วยหาข้อมูลมีคนช่วยไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนฟังเสียงชาวบ้านว่าชาวบ้านเขาเป็นยังไงเดือดร้อนเรื่องอะไรแล้วมาบอกสสมาบอกสวให้ไปช่วยชาวบ้าน ตอนนี้ไม่มีแล้วคนหนึ่งเหลือแค่สองสองนี่ก็แค่เดินตามหลังไปตามก้นเข้าสภานี่ก็หมดเวลาก็หมดแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าเขาใช้วิธียังไงกำลังถอนทุนคืน เขาถึงทะเลาะกันไง เขาถึงมีปัญหากัน มีพรรคใหญ่อยู่สองพรรคพรรคการเมือง ที่ตะกี้พี่ปองบอกว่าสีน้ำเงินกับสีเหลืองอ่ะเวลาเข้าสภาเวลาใส่เสื้อเนี่ย ก็มีสี สีเหลืองก็ทำเป็นใส่เหลืองไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าแล้วก็มีคนใส่สีน้ำเงิน สองฝ่ายนี่แหละพี่น้องสองพรรคนี่แหละสภาใหญ่สภาผู้แทนกับวุฒิสภาเนี่ย ก็มีปัญหา พอ พอยึกยักหน่อย รัฐบาล สีแดงเนี่ยก็จะ เริ่มอาละวาดเนี่ยนะมันจะมี เอ่อสสมีที่ดินของพรรคนั้นเป็นที่สปก.อยู่ในเขตป่าอ่าจะเอาเรื่องกันแล้ว เพราะฉะนั้น พวกนี้ก็พอบอกว่านี่นะเป็นของที่ของรัฐบาลไปลุกพื้นที่ป่า เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องสว พออย่างนั้นปั๊บ ฝ่ายรัฐบาล พอถูกกระทบเรื่องที่ดินเรื่องที่ดินเอาพายบ้างอะไรบ้างที่มันผิดกฎหมายตอนนี้ก็เริ่มหันมาแล้ว ให้รัฐมนตรี ขี้ข้าของตัวเองเนี่ย รับเรื่องเนี่ยเดินเรื่องที่จะให้มันเป็นเรื่องรับเรื่อง ทำศึกษาทำดูซิว่าเรื่องหัว เลือกตั้งสวจะเป็นยังไงก็ข่มอีกพักหนึ่งไง ก็ถามว่าทำไมอยู่ๆมันก็เอาเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาก็ขัดผลประโยชน์กันเราก็รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เอาไว้แล้วก็ว่าจะได้รู้ว่าทำไมสถานการณ์ช่วงนี้มันเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นก็เริ่ม ก็เริ่มจะตกลงกันได้แล้ว พวกนี้เนี่ยพอเขามีปัญหาเขาก็จะไปคุยกันสุดท้ายมาก็แลกผลประโยชน์กันแล้วก็จะได้ก็จะได้ตกลงกันได้นะคะ ก็ฝากท่านอีกนะคะว่า เออ ฝากท่านถามหน่อยนะมีกกตไว้ทำอะไร ยุบซะ เมื่อก่อนที่จริงเนี่ยดิฉันเป็นคนหนึ่งนะที่ เมื่อก่อนนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่มีกกต อาจารย์ติ๊กมาลีรัตน์เนี่ยพวกเราเนี่ยกลุ่มองค์กรภาคประชาชนกลุ่มผู้หญิงเราไปรณรงค์ต้องให้มีกกตให้มหาไทยมาจัดเลือกตั้งไม่ได้ต้องมีกกตพอมาถึงตอนนี้เราต้องถามมีกกตไว้ทำไมเวลาใครบอกกกตมีทำไมเดี๋ยวก็ต้องบอกขอโทษนะสารภาพดิฉันผิดไปแล้วเมื่อก่อนรณรงค์อยากได้คิดว่าเราได้คนกลางได้องค์กรอิสระมานะคะมันก็จะทำให้การเลือกตั้งมันดีขึ้นเปล่าเลยแย่ก็ไปอีก เหมือนกับเราไปให้อำนาจให้มีดในมือโจรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ ฝากท่านทั้งหลายว่า ไม่อยากพูดแล้วเรื่องคาสิโน พี่ปองก็พูดไปเยอะแล้วเรื่องคาสิโน ต่อไปนี่เวลาเจอกันเราคุยกันเนี่ยนะพูดพูดกัน พี่เชื่อไหมถ้าไม่เชื่อเรามาพนันกัน พนันมันทั่วไปหมดเลย ตกลงเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยพนันกันนะอ่าดิฉันเป็นคนชอบพนันอยู่ ถึงเวลามาเนี่ยนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องเรายิ่งท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี่ท่านไม่เอาอยู่แล้วอบายมุขทั้งหลายต้องบอกพี่บอกน้องนะบ้านเมืองเราจะไม่เหลืออะไร พี่ปองก็บอกแล้วถ้าท่านเล่นการพนันติดการพนันจะไม่เหลืออะไรเลย แล้วไปหาอะไรมาก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ตะกี้เห็นไหมเขามายกป้ายแล้วเหลือห้านาที งั้นก็ พอแล้วนะคะมาทุกวันเดี๋ยวพี่ๆน้องๆเบื่อเมื่อเช้าขอชื่นชมสำหรับท่านที่ไปคนเยอะดีจริงๆเลยนะคะที่ฉันเห็นอย่างโหคึกคักเลยในใจ แต่ไม่ได้ไปไปเดินด้วยมากก็ไม่ได้ นะคะก็ขอบคุณนะคะแล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ